สวัสดีทุกคนด้วยครับผมวันนี้เรามาอยู่กันใน Slendrina The School กันนะผมเย้ วู้ ว้าว โอเคครับผมทุกคนตอนนี้น้อง Slendrina เนี่ยมาโรงเรียนนะผมซึ่งจริงๆวันเนี้ยมันเขาหยุดกันใช่ไหมเออเขาไปแค่ครึ่งวันอะไรอย่างเงี้ยแต่น้อง Slendrina ดันอยากจะไปโรงเรียนครับผมเพราะว่าโรงเรียนของน้องอ่ะเรียนตอนกลางคืนเออไอพี่คนนี้มันก็ต้องมาตามหาดิทุกคนมาครับผมเดี๋ยววันนี้ไปตามหาน้องกันซะหน่อยฮะจัดไปดิครับผม ทีหลังอ่ะมาบอกพี่พี่จะได้มาส่งเข้าใจไหม ไม่ต้องรักมาเองเออ <laughs> เอาโอ้โห มาหาปิดประตูใส่พี่ซะด้วยโอเค โหมีชั้นบนและชั้นล่าง มีชั้นหน้าและชั้นหลัง ชะแวบโอ้โหเปิดก่อนได้เปรียบ <laughs> พี่ฮะมันใช้ไม่ได้กะว้าย เฮ้ยใครบอกเปิดก่อนได้เปรียบไม่มีจริง เอาละฮะตอนนี้เราต้องหาอะไรวะเราต้องหากุญแจกันเหรอ โอเค โอเคน้องมาต้อนรับแต่เริ่มเลย เฮ้ย เฮ้ยประตูปิดเอง ได้กุญแจแล้วหนึ่ง โอเคมีน้องอยู่ไหม มันให้เก็บอะไรอ่ะอันนั้นเหรอ <laughs> น้องหนูให้พี่มาช่วยเก็บอะไรเนี่ยเนี่ยเหรอ โอ้ฟิวแปดอัน หนูมาโรงเรียนแล้วยังไอ้อะไรอ่ะ คืออะไรวะ เออไม่ไปเข้าไปมองใกล้ๆก่อนค่อยกดล่ะโอ้ นี่หนูมาโรงเรียนยังให้พี่มาตู้ช่วยตามหาน็อตหาฟิวอะไรอีกเหรอ โอเคใช้หนึ่งกุญแจ หุ้ยทำไมห้องนี้ <laughs> อุ้ย ปิดเองด้วย ทำไมเฮ้ย ปิดเองเปิดเองด้วยหรือนิ้วตัวไปโดน ทำไมห้องนี้น่ากลัวจังอ่ะ ก้มต่ำไว้ฮะถ้าใครกลัวก้มต่ำไว้ฮะ โอ้มันเปิดเกตได้ด้วยเอ้าได้หนึ่งกุญแจ โอ้นี่เจอแล้วผมสองใครกลัวก้มต่ำไว้ฮะน้องมันไม่โผล่หัวมาหรอกเวลาเราก้มต่ำอะเชื่อดิ จากประสบการณ์ ประสบการณ์อะไรอะ <laughs> ประสบการณ์การโดนหลอกใช่ไหม วู้ผ่าน ผ่านเว้ย สามห้องแล้วฮะ เราจะเคลียร์ชั้นกลางก่อนละกันค่อยขึ้นไปบนเลยล่างแล้วค่อยไปบนเนาะ เก็บครบน่าจะให้มาทางออกใช่ไหม ชาวแฮม เฮ้ยนั่นไงกุญแจ มาเดิน คืออ๋อต้องลากลากแบบไอ้นี่เว้ยมันถึงจะแบบไปเร็วสองครับผม ไปเร็วก็ไม่ได้หรอกเดี๋ยวน้องโผล่มา เอาละขวาร้ายซ้ายดีตูเข้าซ้ายก่อนเลยแวบเข้าให้เมื่อเออเมื่อกี้เราก็ไปเดินซ้ายเนาะ ฟึบดูโต๊ะไว้ฮะ น้อง Slendrina โต๊ะเยอะนะเราอ่ะแต่เราอยู่คนเดียวเนี่ยเพื่อนไม่เล่นด้วยละสิ <laughs> เพื่อนไม่มาเล่นด้วยละสิฮะถึงมาโรงเรียนคนเดียวไงอืมไม่เหงาไง มีการไปล้อเลียนน้องอีกแล้ว ให้ตูเข้ามาทำไม ให้ตูเข้ามาทำไมไม่มีอะไรเลย วู้ อันนี้เราก็ดูให้มันดีๆนะฮะ ชวม โอ้โหกลืนน้ำลายเอื้อกๆแล้วอ่ะจริง <laughs> ใครว่าพี่ไม่กลัวพี่ก็กลัวเว้ยพี่แค่แบบกลบเกลื่อนความกลัวอะไรอะเนี่ยอ๋อ รู้แล้วมันคืออะไรแพ็คฮิวครับผมอ๋อมันมีเลือดไอเอานั่นหลอดเลือดตัวเหรอ อ๋อนี่กะจะหลอกพี่จนตายเลยว่างั้นเถอะ โถ ใจคอทำด้วยอะไรเราพี่น้องกันจริงหรือเปล่าวะเนี่ย ไปขึ้นข้างบนครับผม ตึมตึมเฮ้ย มีชั้นบนอีกเหรอ หุย โรงเรียนนี้ไม่น่ามานะ เฮ้ยเจอกุญแจโรงเรียนนี้มานะผมบอกไว้ก่อน <laughs> เฮ้ยพี่ว่าพี่ลง ลงชั้นล่างก่อนเอ้ย แต่ลงอืมขึ้นมาแล้วอ่ะเนาะ ขึ้นมาแล้วจะลงไปก็เสียเวลาว่ะเฮ้ยโอ้โหประตูนี้ไม่มี เฮ้ยทำไมน้องออกน้อยจังวะ ไม่อยากเล่นกับพี่เหรอเบื่อใช่ไหมมันบ่นเยอะใช่ไหม <laughs> ได้ที่ที่สามแล้วครับผม เบื่อพี่แล้วใช่ไหมมันบ่นเอ้ย มีเอ้ย ตกใจหมด เฮ้ยพี่ได้หมีว่ะ เอ้าโอ้หนู หนูมาตามหาไอ้ตุ๊กตาหมีเหรอเอามาใส่ไว้อ๋อไม่ใช่หรอกน้อง Slendrina เวลามาโรงเรียนก็ชอบพกมาด้วย ก่อนหน้านั้น เราก็ไปช่วยน้องหาในบ้านคุณยายมาแล้วใช่ไหมเอาไปใส่บ้านใหม่ให้ด้วยเลย แล้วให้เอาหมีไปไหนอะ โรงเรียนทำไม วังเวงจัง <laughs> โรงเรียนทำไมวังเวงจังเลย เฮ้ยอ๋อแพ็คคิว ก็ไม่ได้มีอะไรนะ ก็ไม่ได้มีอะไรนะแพ็คคิวเนี่ย มันช่วยพี่ได้จริงเหรอ อย่างเงี้ยเอ้ยโอ้ยเฮ้ยทำไมดักทางนู้นดักทางนี้โอ้โหแยกล่างได้ด้วยโอ้ยหนูใช้คาถาแยกเงาพันล่างหรือเปล่าเนี่ยหือเมื่อกี้เห็นเห็นกระตาเลยนะแยกเป็นสองฝั่งเนี่ย แหมกะจะเล่นพี่นอนเลยละสิ ขอโทษด้วยนะ เออหรือว่าเราถือหรือเอ้ยปิดเองอีก หรือว่าเราถือตุ๊กตาหมีวะสี่ สี่แล้วครับโอ้ย เลือดเราเริ่มน้อยลงแล้วนะ ในปามี่ โอเคอันนี้ใช้กุญแจฮะอันนี้ดูจะเหมือนเป็นห้องแบบ ผู้ป่วยโอเคได้ฮิวได้ห้าแล้วครับผม step ของเรานะผมเราจะไม่หาของแล้วออกประตูเลยเราจะสำรวจมันให้หมดครับผมแน่นอนไอ้ชายคนนี้สำรวจหมดอยู่แล้ว นะ ทุกที่ของน้อง Slendrina ไม่ว่าพี่จะตามไปที่ไหนอ่ะไม่ว่าจะห้องขังใต้ดินหรือว่าที่ไหนก็ตามพี่ก็จะสำรวจให้หมด ให้หนูหลอกพี่ หลอกให้เต็มที่ หลอกให้เอ้ยโอ้โห <laughs> หลอกให้เต็มที่หกแล้ว หลอกให้หนำใจไปเลยหนู เพื่อนน้องแล้วพี่ทนได้ อะไรวะเนี่ย ข้างบนหนังสือกดไม่ได้ฮะนึกว่าจะกดได้อุ้ย ปิดทำไมอ่ะ สรุปตุ๊กตาหมีเอาไว้ไหนวะ เฮ้ยเจ็ดแล้วครับผมโอ้โห เฮ้ยเหลืออันเดียวเองนะอันเดียวคือพี่ออกได้อะนะหนู เข้าแล้วเฮ้ยมันวาง <laughs> มันวางเวงจังวะ ชั้นล่างยังไม่ได้ไปเลยอะ อะไรวะเนี่ย คืออะไร อ๋อต้องหาให้ครบใช่ไหมโอ้ออกดาดฟ้าเหรอ ออกดาดฟ้าเหรอไม่ใช่ข้างล่างเหรอ เอ้ยนึกว่าออกเอ้ยไม่ใช่นึกว่าออกทางเข้าใช่ไหม ที่ต้องเดินอีกแล้วเนี่ย เนี่ยพี่นึกว่าออกทางที่เรามา ไม่ใช่เหรอคุณเหรอดูดิ โรงเรียนไป วู้ <laughs> มันก็มีตกใจกันบ้างแหละนะใช่ไหม โอ้น้องชอบทำให้ตกใจ ใต้ดินมีอะไรปะ ไม่มีว่ะ เฮ้ยไอ้ปิดใส่กันทำไมอะ อะไรอะ What อ๋อให้หาฟิวมาตรงเนี้ยเหรอ นี่ไงครบแล้วไง โอ้โหไอ้โอ้โห ไม่กัดพี่แล้วอะไรอ่ะเดี๋ยวทำไงต่อใส่ฟิวเหรอ อ๋อใส่ฟิว เราได้ยินเสียงประตูปลดล็อกใช่แล้วไง แล้วเครื่องนี้เอามาทำอะไร ใส่ถ่าน ใส่อะไรได้ไม่มีเหรอ <laughs> เดี๋ยวแล้วไอ้ตูถือไอ้ตุ๊กตาหมีน้องมาทำไมวะเนี่ยโอ้ดีแล้วเราไม่ลงมาข้างล่างก่อนใช่ไหม เพราะถ้าเราลงมาข้างล่างก่อน เออใช่เราก็ต้องเดินขึ้นข้างบนอีกเสียเวลาเวลา อะไรวะเนี่ยน้องอะไรวะเนี่ย น้องเบาอ่ะวันเนี้ย <laughs> ใจเย็นปะมี่ใจเย็น อาจารย์เอ๋ ประตูเปิดแล้วนะหนู ไม่มาเอาตุ๊กตาเหรอพี่เอากลับบ้านนะเดี๋ยวไปรอที่บ้านคุณยายนะอย่าลืมมาหาล่ะ ไปละ อะเดะ ไม่ใช่เหรอ เฮ้ยอะไร เดี๋ยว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  ขอดูรูปก่อนอันนี้อะไรวะ ดำดำมองไม่เห็น โอ้ น้อง Slendrina เขียนเหรอ เฮ้ย วาดรูป โหวาดรูปน่ากลัวนะ อันนี้รูปเพื่อนๆแน่เลยเนี่ย แต่เพื่อนไม่ค่อยเล่นด้วยไง ใช่ไหมว้าเฮ้ยจ้าจ้าเพื่อนเล่นด้วยก็ได้จ้า อุ้ยพี่พี่ผิดไปเองเลยพี่ขอโทษพี่ขอโทษไม่มีอะไรนะกดกดไม่ได้นะอันนี้กดให้ดูเฉยๆฮะโอเค อ๋อใส่ตุ๊กตาหมีเนี่ยเหรอ แล้ว มีรูปด้วยโอเค ได้เวลาออกจากที่นี่แล้วเฮ้ย ทุกคนสังเกตรูปนะ สังเกตรูปนะ จะมีกากบาททิ้งหมดเลยฮะแล้วมีคนที่ยืนอยู่ตรงกลางอย่าบอกนะนั่นน้องซาเลนด้า น้องซา เลนดิน่า หรือคุณครู หรืออาจจะเป็นคุณครูฮะใช่ไหม เฮ้ย มีความหลังว่ะ เห็นไหมก็บอกเฮ้ย ใครทีบโต โอ้โหน้องถีบพี่ทำไม ถีบพี่ทำไมก่อน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรอะถือตุ๊กตาหมีมา เฮ้ย ใช่ใช่ไหม ไปแล้ว ใช่ใช่ไหม เอ้า จบแบบนี้เลยเหรอ อะไร อะไรก่อนดีเอ็นจริงๆด้วยจบครับผมก็โอเคครับผมวันนี้ Slendrina The School ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมเย้ โอ้โห ต้องบอกเลยว่าเอาจริงๆแล้วนะคือบรรยากาศอะไรก็ทำดีครับผมแต่ถ้าเอาความน่ากลัวเลยนะอ่าให้ให้ไอ้นั่นดีกว่าครับผม Slendrina The Cellar สำหรับพี่น่ากลัวกว่าเยอะครับผมแล้ว คือไม่รู้ดิมันทำให้หลงทางด้วยฮะแต่อันเนี้ยคือเดินเป็นแบบข้างๆอ่ะซ้ายขวาหน้าหลังข้างบนอะไรอย่างเงี้ยมันมันก็ง่ายดีนะถ้าใครอยากลองเล่นแบบเกม Slendrina ตั้งแต่แรกๆนะผมอยากเฮ้ยยกเลิกความกลัวของตัวเองอะไรเนี่ยฝึกความกลัวให้มันหายไปนะฮะก็ The School เนี่ยดีสุดครับผมเพราะว่ามันเดินแบบไปไปง่ายอ่ะเอาจริงๆมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนครับผมแต่ถ้าเกิดเราไปเล่น The Cellar ก่อนนะโอ้โหซับซ้อนไม่พอนะยังจะต้องมาเจอน้องหลอกอีกนะฮะทีนั้นก็ <laughs> ทีนั้นก็วุ่นวายเลยปิดเกมหนีเลยอะไรอย่างงี้ครับผมก็โอเคครับผมยังไงฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะผมเดี๋ยวจะมาทำน้อง Slendrina ตอนต่อๆไปเรื่อยๆนะผมสำหรับใครที่อยากดูหลายๆภาคก็ดูใน playlist น้อง Slendrina ได้ครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบายวู้ เจอกันใหม่ครับผม